สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับผมตั้มช่อง Bitcoin ลงทุนบอยเช่นเคยนะครับและสวัสดีเพื่อนๆโดยเฉพาะ FC พี่นิกนะเมื่อคืนพี่นิกออกมาไลฟ์นะครับเพื่อนๆทีม MM นะวันนี้คลิปนี้ผมอยากจะมาพูดถึงคลิปที่พี่นิก พูดไปเมื่อคืนนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับ เมื่อคืนเองนั้นเนี่ยพี่นิกได้ออกมาไลฟ์นะ ชื่อหัวข้อนั้นเนี่ยก็คือทิ้งทวน Bitcoin นะครับมี 3 ประเด็นนะที่ผมอยากจะมาพูดวันนี้นะแล้วก็ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่เป็นหัวใจหลักอยู่เหมือนกันนะครับที่ พูดเมื่อวานนะผมได้มีทำ time stamp ไว้ตรงนี้นะครับเป้านะของ BTC นะครับแล้วก็ความเสี่ยงที่เกิด recession ที่มีถามไปในไลฟ์พี่นิกเมื่อคืนเหมือนกันนะแล้วก็เรื่องของ Cardano นะครับกับ Bitcoin OS นะแล้วก็กลุ่มนะครับที่ ทำในเรื่องของ ที่มี UTXO Account นะครับจะเป็นยังไงนะลองมาพูดกันในแต่ละหัวข้อกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่เป้านะของ BTC นะครับ
ขอ
จริงผมแนะนำให้เพื่อนๆไปฟังเต็มๆนะจะได้เข้าใจบริบททั้งหมดนะครับ
ฟินให้สุดกับช็อกโกแลตเบลเยียมหนากรอบพร้อมชิ้นอัลมอนด์แมกนัมฟินให้สุด
เดี๋ยวให้โฆษณาไปก่อนนะ
RVC score right
ครับแต่ว่าเมื่อคืนพี่นิกพูดถึงเป้านะของ BTC ไปฟัง ให้ละเอียดนะครับผมคิดว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากๆนะแต่ผมอยากจะมาพูดถึงตัว MVRV score หน่อยนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนั้นเนี่ย ก็คืออย่างที่ข้อมูลที่พี่นิกบอกนะก็คือ ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยมันจะไป top นะครับที่ระดับค่าประมาณสัก7นะ Bitcoin นะครับซึ่งถ้าเกิดดูตามข้อมูลในกราฟของผมเนี่ยก็คือประมาณ7นั่นเนี่ยเราจะเห็นว่า Bitcoin จะไปทำจุดสูงสุดนะครับในแต่ละ cycle นะซึ่งตอนนี้ค่า MVRVC score นั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3นะครับซึ่งถ้าดูตรงนี้นั้นเนี่ยก็ ยังมาได้แค่ครึ่งทางนะถ้าเป้าเราคือ7นะครับ อยากจะอธิบายตัว indicator ตัวนี้หน่อยนะว่ามันคืออะไรนะตัว MVRVC score เนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องมือนะที่ใช้ในการวิเคราะห์นะตลาดนะตัว Bitcoin นะโดยใช้ข้อมูลจากบล็อกเชนนะเพื่อตรวจสอบช่วงเวลาที่ Bitcoin มีมูลค่าสูงหรือต่ำเกินไปนะเมื่อเทียบกับมูลค่าที่แท้จริงหรือว่าตัว Realized Value นะโดยค่านี้นั้นเนี่ยจะคำนวณจาก 3 ปัจจัยหลักๆนะก็คือ Market Value นะหรือว่ามูลค่าตลาดนะครับ ก็คือเป็นมูลค่าตลาดปัจจุบันของ Bitcoin นะคำนวณจากราคาปัจจุบันคูณกับจำนวนเหรียญที่มีหมุนเวียนอยู่ในตลาดในระบบณตอนนั้นนะครับก็คล้ายๆกับการคำนวณ Market Cap ของหุ้นนะหรือว่ามูลค่าของหุ้นนะครับ ส่วนตัว Realized Value นะ ก็คือเส้นสีน้ำเงินนะตรงนี้นั่นเนี่ย ตัว Realized Value หรือมูลค่าที่รับรู้นั่นเนี่ยคำนวณจากราคา Bitcoin ที่ถูกเคลื่อนย้ายครั้งล่าสุดนะครับจากกระเป๋าหนึ่งไปอีกกระเป๋าหนึ่งหรือจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับ หมายความว่าตัว Realized Value นั้นเนี่ยจะคำนวณจากราคาเฉลี่ยนะครับที่ผู้คนได้จ่ายเพื่อให้ได้ Bitcoin แต่ละเหรียญมานะครับ ซึ่งไม่ใช่ราคาณปัจจุบันณขนาดนั้นนะครับ โดยระบบตัวบล็อกเชนนั้นเนี่ยจะเก็บบันทึกครั้งนะที่มีการเคลื่อนย้ายของเหรียญนะครับการเคลื่อนย้ายที่เกิดขึ้นอาจเป็นการซื้อขายหรือโอนเหรียญไปยังกระเป๋าอื่นๆนะซึ่งข้อมูลนี้นั้นเนี่ยจะถูกนำมาคำนวณเพื่อหาราคาเฉลี่ยของทุกเหรียญ ของทุกการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายนะครับจากนั้นนำราคาเฉลี่ยนี้ไปคูณกับจำนวนเหรียญทั้งหมดที่มีอยู่ในระบบนะ ซึ่งมูลค่าที่รับรู้จะแสดงถึงมูลค่าที่แท้จริงของ Bitcoin ซึ่งก็จะเป็นการตัดปัจจัยความผันผวนระยะสั้นออกไปนะครับ ก็คือเส้นสีน้ำเงินนี้นะก็คือมูลค่าที่รับรู้ของตัว Bitcoin นะครับ ซึ่งการใช้ตัว Realized Value นั้นเนี่ยช่วยให้เราเห็นมุมมองในระยะยาวมากขึ้นนะว่าคนที่ถือ Bitcoin ได้จ่ายในราคาประมาณใดบ้างนะครับ ซึ่งมักจะสะท้อนถึงต้นทุนเฉลี่ยในการซื้อ เหรียญทั้งหมดในระบบทำให้ Realized Value เป็นตัวชี้มูลค่าที่ยั่งยืนและแม่นยำกว่า Market Value ที่อาจถูก กระทบนะครับจากความรู้สึก นะครับ emotion ของตลาดนะ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่ราคาจริงเส้นสีดำอยู่ต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงินนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ราคา Bitcoin นั้นอยู่ต่ำที่สุดนะครับเป็นจุด bottom นะ ที่ผ่านมานะครับ อีกค่าหนึ่งก็คือตัว Z score นะ Z score เนี่ยเป็นการทดสอบทางสถิตินะครับ ใช้วัดความเบี่ยงเบนมาตรฐานของ market value จาก realized value ใช้วัดความเบี่ยงเบนมาตรฐานของ market value จาก realized value นะครับ ค่า Z score นั้นเนี่ยจะแสดงออกมาในรูปเส้นสีส้มตรงนี้นะที่อยู่ประมาณที่ 3 ตรงนี้นะครับแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็ท็อปประมาณสัก 7 นะ ซึ่งเมื่อเส้นนี้เข้าสู่โซนสีแดงตรงนี้นะครับด้านบนนั้นเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงการที่ตลาด ที่ก็จะ บ่งบอกถึงการที่ market value สูงเกินไปนะครับหรือมีภาวะ ฟองสบู่นะครับมีโอกาสที่จะร่วงลงมาณขณะนั้น และเมื่อตัวเส้นสีส้มเข้าสู่โซนสีเขียวด้านล่างจะบ่งบอกถึง market value ต่ำกว่าค่า realized value หรือค่าที่แท้จริงอย่างมากนะครับ ทำให้ช่วงนี้นั้นเนี่ยก็เหมาะนะที่จะ ซื้อเข้านะ นั่นก็คือ ความหมายนะของตัว MVRVC score หรือ Z score นะครับซึ่งความสำคัญของ MVRV Z score เนี่ยใช้ในการระบุช่วงที่ราคา Bitcoin สูงหรือต่ำเกินไปในเชิงสถิตินะเมื่อค่า Z score สูงเข้าใกล้หรืออยู่ในโซนสีแดงแสดงถึงการที่ตลาดมีความร้อนแรงและอาจเกิดการปรับฐานนะอาจจะการย่อตัวต่ำลงมานะ และเมื่อ Z score ต่ำในโซน สีเขียวนะไปอยู่ในโซนสีเขียวนั้นเนี่ยก็แสดงถึงการที่ตลาดมีราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงนะซึ่งอาจเป็นโอกาสในการซื้อนะครับ นั่นก็คือความหมายนะของตัว MVRV Z score ที่อย่างที่พี่นิกได้พูดไปในไลฟ์เมื่อคืนนะครับส่วนตัวผมเองนั้นเนี่ยก็ จะ คงจะเริ่ม DCA ออกนะครับในช่วงที่ไปแตะที่ประมาณ5นะเพราะว่าจริงๆค่านี้เนี่ยก็ทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงเหมือนกันนะครับถ้าจะลากเส้นตามเส้นสีขาวตรงนี้เนี่ย ไซเคิลนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณ5นะตรงนี้ต้องเป็นจุดวัดใจอีกจุดหนึ่งว่าจะทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าแน่นอนตามสถิตินั้นเนี่ยมันไปอยู่ที่ประมาณ7นะครับซึ่งถ้าไปที่ประมาณ7ถ้า3ตอนนี้เนี่ยก็เหมือนครึ่งหนึ่งนะ ของค่าที่จะไปถึง7นะครับดังนั้นเราอยู่ที่ประมาณสัก 96,000 นะครับดังนั้น ถ้าทำซ้ำเหมือนในอดีตนั้นเนี่ยก็อาจจะเห็น Bitcoin ไปแตะ ไซเคิลนี้ที่ประมาณ 200,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับแต่ว่าจุดที่ผมจะสังเกต หลักๆเลยคือที่ประมาณ5นะที่น่าจะเป็นจุดที่ มีนัยสำคัญอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอเคนั่นก็เป็นหัวข้อแรกนะที่พี่นิกได้พูดไปเมื่อวานนะครับอีกหัวข้อหนึ่งนะที่อยากจะแชร์เพื่อนๆผมถามไปนะครับในคลิปเมื่อวานเรื่องความเสี่ยงนะในการเกิด recession นะผมจะลองเปิดในช่วง เวลานี้ที่ช่วงที่พี่นิกพูดเรื่องนี้นั่นเนี่ยให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะ ผมทำ time stamp ไว้ตรงนี้นะเพื่อนๆไปดูกันได้นะ
นี่คือรถสำหรับคนที่เชื่อว่าทุกอย่างไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวโฆษณาจบไปก่อนนะ
ฮุนไดพาลิเซดปฏิเสธทุกความเป็นไปไม่ได้
โฆษณาเยอะจริงๆนะครับ
โอเค
โอเค เดี๋ยวลองฟังพี่นิกดูนะ
ตลาดหุ้นตอนนี้ มี multiple สูงมากนะ multiple สูงมาก ถ้าผมไม่มีหุ้นอยู่ใน MicroStrategy หรือใน Bitcoin ETF อะไรเลยนะผมคงไม่กล้าลง ตอนนี้หุ้นของผมที่มีอยู่ในตลาดหุ้น มีแค่ Bitcoin related เท่านั้นนะมี IBIT มี FBTC มี MicroStrategy ซึ่ง MicroStrategy นี่มันก็เป็น Bitcoin ใช้ option นะเพราะมันมี premium สูงเกือบ3เท่านะ Bitcoin ปีนี้กำไร year to date ประมาณ 12 เดือนที่ผ่านมาประมาณ100กว่าเปอร์เซ็นต์150% MicroStrategy 600%Holy shit 600% Hey, it's a big premium on that thing right? นั่นมันเหมือนกับใช้ leverage in a way นะคล้ายๆกับเพราะว่าเหมือนกับคุณกำลังซื้อ call option On Bitcoin basically เพราะว่า MicroStrategy ตอนนี้มัน figure out a way ที่จะพิมพ์เงินนะให้คนมากู้เอาเงินมาให้ประเคนมันกู้ดอกเบี้ย0%นะ convertible note ของมันเนี่ยผมบอกให้คุณมีบริษัทที่ในเมืองไทยนะคุณก็ทำได้นะถ้าคุณสามารถหาคนให้คนมาเอาเงินคุณให้คุณ MicroStrategy term ของ convertible note ของมันคืออะไรไหม เอาเงินให้กูกู้กูให้ดอกมึง0%ใน5ปีมาชัวร์5ปี5ปี ถ้าหุ้นกูไม่ขึ้น 55%กูเอาเงินคืนให้มึงแต่ไม่มีดอกนะไม่มีดอกโอเค ไม่ให้ดอก ไม่ให้ดอก แต่ถ้ามันเกิน 55%เมื่อไหร่ปุ๊บ ทีนี้มัน convert หนี้เป็นหุ้นได้ โอเคเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นไอ้คนที่มันมาลงทุนเอาเงิน มาให้Saylor มันกู้ดอก0%เนี่ยนะ If you think about it มันไม่มีอะไรที่ต้องเสี่ยงเลยนะความเสี่ยงของมันก็คือว่าหุ้นไม่ขึ้น 55%แล้วมันไม่ convert แต่มันไม่มีดอก มันไม่มีดอกกิน you see นั่นคือความเสี่ยงของมัน แต่มัน hedge ตรงนี้ได้ใช่ไหมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันสามารถที่ไป short สมมติถ้ามันไม่ขึ้นสมมติว่า MicroStrategy ไม่ขึ้นเหตุผลอะไรที่ MicroStrategy ไม่ขึ้นเพราะว่า Bitcoin ร่วงใช่ไหมถูกไหมถ้า Bitcoin ร่วง MicroStrategy หุ้นก็พุ่งหุ้นร่วงร่วงตามแล้วจะร่วงเยอะด้วยนะร่วงเยอะเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่เอาเงินมาให้Saylor กู้เนี่ยมันหวังว่า micro หมายความว่าหุ้น MicroStrategy จะขึ้นมันจะได้ convert มันจะได้หุ้นในราคาถูก เข้าใจป่ะเพราะว่า 55%เนี่ยมันไม่ใช่เพดานนะมันเป็นพื้นใช่ป่ะมันเป็นพื้นเพราะฉะนั้นหุ้น MicroStrategy ขึ้น 300%มัน convert เนี่ยมันเอากำไรกำไรถ้าหุ้นถ้า MicroStrategy ขึ้นมันกำไรจากหุ้น MicroStrategy แต่ถ้าเผื่อ Bitcoin ร่วงเพราะว่า Swan เนี่ย Black Swan event whatever สงครามนิวเคลียร์ or whatever right Bitcoin ร่วง Bitcoin ร่วงปั๊บอะไรจะร่วงต่อพวกบริษัท miners พวกบริษัทสายขุดพวกนี้จะร่วงไอ้พวกนี้จะร่วงเพราะฉะนั้นมันก็ไป short บริษัท short หุ้นของพวกนี้พวกบริษัทสายขุดพวกนี้แต่มันไม่ short Mara นะไม่ short Marathon นะเพราะ Marathon ก็ทำแบบ Michael Saylor Marathon ก็ออกไปออก convertible note เหมือนกันมันลอกการบ้าน Saylor ไปใช้ไปทำเนี่ยมันเพิ่งจะทำเนี่ย Marathon เพิ่งจะทำเนี่ยผมถือหุ้น Marathon อยู่ผมถือหุ้น MicroStrategy มันจะไป short หุ้นไอ้พวกที่บริษัทสายขุดที่ไม่มี convertible note Clean Spark ไหม Bitfarm คุณไปดูหุ้นพวกนี้นะ Marathon Holding หุ้นขึ้น 41% 41% แต่ว่าไอ้หุ้นพวกนี้ underperform ไม่ถึง 10% Bitfarm ติดลบ Why? Somebody shorting the stock. Somebody shorting the stock นะ <coughs> เพราะอะไร เพราะถ้า Bitcoin ร่วง มันกำไรจากไอ้หุ้นที่มัน short หุ้นสายขุดที่มัน short เอาไว้ แต่ว่ามันไม่ได้ขาดทุนกับ Saylor นะ เพราะว่ามันจะได้เงินคืนมันอยู่หมดอยู่แล้วไงเข้าใจปะเข้าใจไหมใน 5 ปีถ้าไม่ถึง 55%มันก็ได้เงินมันคืนหมดอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้ดอกเบี้ยแต่มันได้เงินคืนมาหมดอยู่แล้ว ไม่เสียหายมัน break even แต่กำไรที่มันจะได้ส่วนที่มันเป็นกำไรคือหุ้นของไอ้ที่มันไป short หุ้นสายขุดเอาไว้เข้าใจไหมฉะนั้นสำหรับไอ้พวกที่เอาเงินให้Saylor กู้แม่งเหมือนกับ risk free เลยนะ เหมือนกับ no brainer เลยอะเข้าใจปะนี่เป็นเหตุที่คุณเริ่มเห็นไอ้พวกบริษัท copycat กำลังพยายามทำตาม Saylor หมดบริษัทในญี่ปุ่นไอ้อะไรนะ Meta Planet หรือ whatever ตอนนี้ Marathon ก็เริ่มทำ I don't be surprised if everybody starts doing เพราะอย่างถ้าคุณเป็น Clean Spark ถ้าคุณเป็นบริษัท Clean Spark หรือเป็น Bitfarm หรือเป็นอย่างสายขุดอื่นที่มันไม่ issue convertible note แล้วโดนหุ้นโดนกำลังถูก short เนี่ย what would you do? ถ้าเป็นคุณคุณก็ต้องออกไป issue คุณก็ออกไปลอกการบ้าน Saylor ใช่ไหมทีนี้แม่งก็เอากันหมดประกาศกูขอกูได้กู้เงินมา0%แล้วกูจะเอาไปซื้อ Bitcoin มาเลยแม่งหุ้นผมรู้ไหมตอน Saylor เข้ามาซื้อ Bitcoin ครั้งแรกหุ้นมันเท่าไหร่170กว่าเหรียญ170กว่าเหรียญเท่านั้นเอง นะตอนนี้มันเอาเงิน 425 ล้านมาซื้อ Bitcoin ล็อตแรกอะ170กว่าเหรียญเท่านั้นเอง นะตอนนี้เท่าไหร่แล้ว400 400นี่หลังจากมัน stock split แล้วนะ เดือนสิงหาที่ผ่านมาที่ stock split 10 for 1 เนี่ยนะผมขาย MicroStrategy ไปตอนต้นปี 700กว่าเหรียญ จำไม่ผิด 700กว่าเหรียญ ผมได้ซื้อคืนมา2-3วันก่อน 400กว่าเหรียญ นะ <coughs> So we'll see, we'll see ผมแต่ว่า yeah, I mean หุ้นที่ผมมีตอนนี้ส่วนใหญ่เป็น crypto related เนี่ยเทรดในตลาดหุ้นก็จริงแต่มันเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเกี่ยวข้องกับสายขุดเกี่ยวข้องกับ ETF เนี่ยที่มีตัวเดียวที่ผมมีที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตลาดคริปโตคือ Palantir ตัวเดียวตัวนี้ก็แม่งโอ้โหแม่งฟันเละเทะเหมือนกันนะซื้อมาครั้งแรกซื้อครั้งแรก8เหรียญตอนนี้67แล้ว67แล้วนะ โอเค recession ปีหน้าเป็นไปได้ไหมมันจะมีโอกาสให้เป็นที่จะมี recession ไหมเป็นไปได้ แต่คนที่มันบอกว่าตลาดจะพังเนี่ยตลาดจะพัง ฟ้าจะถล่มเมฆจะทลายเนี่ยแล้วตลาดจะพังทั้งหมดเนี่ยนะมัน assume อะไรรู้ไหมมัน assume ว่ารัฐบาลจะนั่งมอง คุณคิดว่ารัฐบาลจะนั่งมองปะ คุณคิดว่าถ้าตลาดมันร่วงลงมาเนี่ยสมมติว่าถ้าตลาดมันร่วงถ้าสมมติว่าวันนี้เจพาว นั่งดูตลาดร่วง1,500 จุดเนี่ยS&P drop 500 point down ร่วง 2,000 จุดเนี่ยคุณคิดว่า Federal Reserve จะนั่งเฉยๆป่ะ ไม่ครับ ไม่ครับ ไม่ ตอนโควิดร่วง ทุกคนจำได้ไหมโควิด เกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้น It drop เนี่ยเหมือนกับ rock right ตลาดหุ้นแม่งร่วง Bitcoin ร่วงจากหมื่นกว่าเหรียญเหลือ 3,000
ที่พี่นิกพูดนะตอนโควิดก็คือช่วงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นก็คือปี 2020 นะตอนนั้นราคาของตัว Bitcoin เนี่ยร่วงลงมาประมาณสัก 63% นะจากหมื่นเหรียญหรือประมาณ 3,000 นะครับ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยนี่คือ event recession ครั้งแรกที่ Bitcoin เคยเจอในประวัติศาสตร์ของ Bitcoin นะครับตั้งแต่เกิด Bitcoin มาในช่วงปี 2008 นะดังนั้น Bitcoin เคยเจอ recession แค่ครั้งเดียวก็คือช่วงนี้นะครับช่วงโควิดเดือนมีนาคมปี 2020 นะและอย่างที่พี่นิกบอกก็คือ ในช่วงนั้นทุกตัวนะร่วงหมดนะ S&P 500 นะครับย่อตัวต่ำลงมาประมาณสัก 35% ในช่วงนั้นนะครับและ S&P ไอตัว NASDAQ นั้นเนี่ยก็ร่วงมาประมาณ 30% ด้วยนะ ลองมาฟังต่อนะครับ
เหมือน3,000กว่า Everything was on sale, everything on sale หมดนะ If you done the opposite than everybody else ถ้าทำตรงกันข้ามที่พวกคนอื่นทำซื้อตอนนั้น เวลาตลาดร่วงเกิดอะไรขึ้น Government will come in. That's what they do. มันจะทำ come in แล้วมันจะทำอะไร มันจะพิมพ์เงิน นะมันจะพิมพ์เงิน because that's what they do. Federal Reserve ไม่
ถ้าเพื่อนๆเห็นนะในช่วงนั้นที่เกิด recession ขึ้นนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า มีการทำ QE อย่างรุนแรงเลยนะช่วงนั้นถ้าไปดู balance sheet ของเฟดนะครับอย่างที่พี่นิกบอกก็คือ ร่วงลงมานะครับรัฐบาลไม่ได้นั่งดูนะ <coughs> และเราเห็นเส้นสีม่วงตรงนี้นะ balance sheet ของเฟดพุ่งขึ้นไปเลยนะก็มีการทำ QE หลังจากนั้นเนี่ยตลาด นะพุ่งอย่างรุนแรงเลยนะ แล้วไปฟังต่อนะครับ
มีเครื่องมืออื่น ที่จะแก้ไขไป any kind of problem เฮ้ยถ้ามันขี้ไม่ออกมันพิมพ์เงิน ถ้ามันปวดหัวมันพิมพ์เงิน เศรษฐกิจไม่ไปมันพิมพ์เงิน recession พิมพ์เงิน want to fight a war พิมพ์เงิน มันมีเครื่องมือมันอยู่แค่นี้ลดดอกเบี้ยกับพิมพ์เงิน QE เฮ้ย ถ้า ไอ้เครื่องมืออันเดียวที่มันมีคือค้อน ปัญหาทุกอย่างดูเป็นตะปูหมดเลยครับบอกให้ ปัญหาเหรอปุ้งปัญหาเหรอปุ้งปัญหาเหรอปุ้ง That's what they do. That's what they're gonna do. That's what this the only thing they can do. มันเป็นอย่างเดียวที่มันทำได้ มันทำอย่างอื่นไม่ได้ มัน control สงครามได้ไหมมัน control supply chain ได้ไหม Federal Reserve control ได้ไหมไม่ได้ ขนาดดอลลาร์ที่ไหลเวียนอยู่นอกประเทศนะ US ดอลลาร์ที่ไหลเวียนอยู่นอกประเทศไอ้ยูโรดอลลาร์เนี่ย มันยัง control ไม่ได้เลย มันไปบอกชาวบ้านเขาไม่ได้ มึงห้ามกู้เงินกันเป็นดอลลาร์นะ นะผมได้ยินในพวกที่มันบอกว่าโอ้เนี่ย ไอ้ประเทศบริกส์เนี่ยมันคงจะยกเลิกดอลลาร์มันไม่เอาแล้วดอลลาร์อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะ เวลามึงชักดาบมึงไม่ใช่ดอลลาร์มึงชักดาบทุกประเทศมีหนี้เป็นดอลลาร์ เวลาคุณมีหนี้เป็นดอลลาร์เวลาคุณเป็นบราซิลแล้วคุณมีหนี้เป็นหนี้
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะคำว่าสวัสดีที่เราใช้กันเป็นประจำ ลองนึกดูจะดีแค่
ประเทศแต่
โอเค นั่นก็เป็นเพื่อนๆไปฟังซ้ำได้นะที่พี่นิกพูดนะครับ อย่างที่พี่นิกบอกนะก็คือช่วงที่เกิด recession นั้นเนี่ยแน่นอนพิมพ์เงินนะพิมพ์เงินเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเฟดก็มีการ ลดดอกเบี้ยด้วยนะ เส้นสีน้ำเงินนั่นเนี่ยก็คือตัว Fund Fed Rate นะที่มีการลด อย่างทันทีเลยนะครับที่เกิด recession นะตอนนั้นก็ และหลังจากนั้นเนี่ย Bitcoin พุ่งนะครับอย่างรุนแรงนะขึ้นมาประมาณสัก 1,500% นะครับได้หลายตัวนะเอาคอยหลายตัว Ethereum Cardano อะไรช่วงนั้นเนี่ยพวก coin ที่ไม่ได้มี fundamental อะไรเลยนั้นเนี่ยก็ขึ้นกับเขาด้วยนะครับในช่วงที่มีการพิมพ์เงินแบบนั้นถ้าดู Market Cap ของ ตัว altcoin นั้นเนี่ย ในช่วงที่เกิด recession นะเดือนมีนาคมปี 2020 ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอทำ QE นะ มูลค่าตลาดของ เอาคอยนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นไปประมาณสัก 3,800% นะครับบางเอาคอยเนี่ยช่วงนั้นเราเห็นว่าพุ่งกัน 10 เท่านี่เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะ100 เท่ายังมีให้เห็นนะครับในช่วงที่มีการพิมพ์เงินในช่วงปี 2000 เดือนมีนาคมปี 2020 นะครับ โอเค นั่นก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่พี่นิกพูดนะ อีกข้อหนึ่งก็คือผมถามไปเมื่อคืนเรื่องของ Cardano นะครับ กับตัว Bitcoin OS นะ แล้วก็กลุ่มที่เป็น UTXO นะ ไม่ว่าจะเป็น Dogecoin Litecoin ด้วยนะครับ ลองฟังความคิดเห็นพี่นิกเรื่องนี้หน่อยนะ
นาที มันมีคำถามเยอะเหลือเกินอะ เอางี้ดีกว่า ผมจะไม่ scroll หา ถ้ามีคุณอยากจะถามจริงๆนะพิมพ์มาใหม่ โอเค ใน live chat How will Cardano? Okay, that's a good question. I should talk about that a little bit. How Cardano and Bitcoin DeFi layer impact Cardano? How will this integration work since both UTXO, Doge also UTXO? อย่างผมพูดเรื่องนี้นะ ผมพูดเรื่องนี้ไปเมื่อ2-3อาทิตย์ก่อน ตอนข่าวมันออกมาใหม่ๆ This is exciting news, right? อันนี้ exciting news เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ Bitcoin จะสามารถที่จะทำ DeFi ได้ run smart contract ได้ ตลอดเวลาที่ผ่านมา Bitcoin ใช้ Lightning เป็น level 2 เพื่อจะ improve response time, but it's not really the actual solution ไม่ใช่ long term solution เพราะว่า Lightning มันไม่ได้ settle on the main chain, right? มันอยู่ต้องหนึ่งอยู่ต้องมี channel อยู่ต้องมี channel ระหว่าง ผู้ใช้ระหว่าง users right? มันต้องหาเส้นทางที่จะสามารถที่ไปถึงกันได้ มันคล้ายๆกับเหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับอะไรอ่ะเหมือนกับ network เหมือนกับ network นะแต่ว่ามันที่ทำให้ Bitcoin OS มันแตกต่างก็คือว่า now it allows Bitcoin developer to run smart contract, right? Smart contract on Cardano, right? On Cardano. Cardano เป็น level 1 chain แต่มันกำลังถูกใช้เหมือนกับเป็น level 2 chain มันใช้เฉพาะเป็น DeFi layer เท่านั้นที่จะสามารถที่จะดึง liquidity ดึงไอ้มูลค่าของ Bitcoin เข้ามาใน network ไอ้ total value lock ไอ้ TVL เนี่ยใน DeFi Llama ที่คุณไปดูวันนั้นผมดู <coughs> Cardano มี TVL ประมาณ 230 ล้าน แค
<coughs> ลองดูใน DeFi Llama หน่อยนะตอนนี้ Cardano นั้นเนี่ยมี TVL อยู่ในอันดับที่ 16 นะครับ มีอยู่ 648.82 ล้านนะครับจุด82 ล้านนะก็อยู่อันดับที่ 16 นะครับก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ1เดือนเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก130 183% นะครับ <coughs> โอเคเราไปฟังต่อนะ
แค่เนี่ยเยี่ยวเยี่ยวหยดหนึ่งในกระปังนะถ้าไปเปรียบกับ Ethereum นะ แต่ if this thing starts working, right, Bitcoin OS มันจะ roll out เดือนมกราเนี่ยเดือนหน้าอีก2เดือนข้างหน้าเนี่ยมกรา quarter one เนี่ยนะเดือนแรก ไม่ถึง2เดือนด้วยนะเดือนกว่าๆนะ It's gonna start rolling out and it's gonna utilize a <clears throat> Cardano เป็น smart contract layer เพื่อที่จะทำ DeFi ให้ Bitcoin เพราะว่า Bitcoin มันทำเองไม่ได้ จริงๆแล้วไม่ใช่แต่ Bitcoin นะ Doge, yes, Doge ด้วย Litecoin ด้วยเพราะว่าพวกนี้มันเป็น UTXO หมดนะมันไม่มีใน proof of stake ด้วยกันเนี่ยนะ ก็มีเนี่ย Cardano เนี่ยที่เป็น UTXO มี chain ไหนถ้ามันมี chain อื่นที่ใช้ UTXO ที่เป็น piece of proof of stake คุณบอกผมหน่อยผมไม่รู้ว่ามีอีกบ้างนะเพราะว่าผมไม่เคยมองอะไรที่มีนอก top 20 top 30 Cardano is the one that has one it has decentralization, right? มันมี pool กระจายอยู่เต็มไปหมด right? 3,000 4,000 4,000 pool ข้างซ้ายที่ผมเช็คประมาณ3,000กว่า pool, right? มันกระจายอยู่ทั่วไปหมด Now you got Hoskinson นะ Charles Hoskinson เป็นนั่งสลอนอยู่ในวอชิงตันดีซีเป็น advisor ให้ทรัมป์เพื่อร่างกฎหมาย You can't get any more bullish than that. ผมเกือบ give up on Cardano ผมบอกลงใน Telegram เมื่อตอนต้นปีบอกว่าทำไมแม่งไม่มี USDC สักที Cardano เนี่ยคนอื่นเขามีหมดแล้วทำไมมันไม่มีสักทีวะนะ มัน talking shit ตลอดเวลาบอกว่า I'm gonna give you until end of the cycle สิ้นปีหน้าถ้ามึงไม่ไปไหนถ้ามึง3เหรียญมึงเอาทำ high ที่แล้วมึงทำไม่ได้นะกู dump ทิ้งหมดอะนะ I'm not gonna lose my right nut <laughs> on this, right? เสีย left nut ไปแล้วตอนนี้ต้องจะมาเสีย right nut อีกเหรอ No. I almost gave up on Cardano, and then all of a sudden this thing came out. This guy, this what's his name? ชื่ออะไรวะ Yago ชื่อแรกชื่ออะไรวะ Yagon Dago or something แต่มันเป็น CEO ของ Bitcoin OS เนี่ยมันมีบริษัทมันชื่อ Sovereign <coughs> Yeah ถ้าไอ้นี่มัน roll out ขึ้นมาเนี่ยนะ Bitcoin จะไม่ใช่เป็นตัวเดียวหรอกนะมันจะมี Doge ตามมาด้วย Doge นี่ผมเคยด่า Doge มาตลอดนะ Now you know what? Now that Elon has Trump's ear, right? Elon Musk Elon Yago, yes. ตอนนี้ Elon เนี่ยมันทรัมป์เดี๋ยวนี้เหมือนกับเขากำลังคลั่ง Elon Elon พูดอะไรเอาหมดเลยนะพูดอะไรเอาหมดเลย มันกำลังจะคลั่งกับอีลอนมากทีเดียวนะ เนี่ยบางคนบอกทรัมป์เอ้ทรัมป์ตั้งให้อีลอนเป็นรัฐมนตรีผมว่ามันคงไม่เกิดขึ้นหรอกมันมีหลายบริษัทนะที่มันจะต้องดูแลไม่มีเวลามาเป็นรัฐมนตรีหรอก นะ แต่ถ้าอีลอนมานั่งในรัฐบาลทรัมป์เป็นที่ปรึกษาทรัมป์ให้คำปรึกษากับทรัมป์ I guarantee you Doge is going to go somewhere too. ตอนนี้มันอาจจะไม่มี use case แต่ผมจะบอกให้เวลาคุณมี sit on that platform, that X platform ที่มันสามารถที่จะมีที่มันจะใช้ X platform แล้วมันก็บอกแล้วว่ามัน goal ของมันคือ turn X into the biggest global financial platform หมายความว่าอะไรหมายความว่าต่อไปนี้อีกหน่อยคุณจะใช้คุณเป็นสมาชิกของ X คุณสามารถที่คุณจะใช้ X เหมือนกับเป็น PayPal ได้ใช้ X จ่ายเงินจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นได้หมด right?
And they're not going to do it in Bitcoin, they're going to do it in Doge. Clearly they're going to do it in Doge นะมันไม่ make sense ที่จะทำใน Bitcoin right? แต่ที่จะทำใน Doge ได้ Doge มีปัญหาเดียวกับ Bitcoin เพราะมัน scale ไม่ได้เพราะมัน proof of work. So guess what's going to happen? They're going to eventually figure out a way to use some other chain to run the smart contract เพื่อที่จะให้ Doge ใช้ได้บน X platform. Well, that's where Hoskinson comes in, right? ที่มันเนี่ยถ้าเกิดทรัมป์รัฐบาลทรัมป์กำลัง pro Bitcoin ถ้า Hoskinson จะไปเป็นที่ปรึกษาในรัฐบาลทรัมป์และอีลอนก็นั่งอยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกัน They're gonna talk. Clearly they're gonna talk. ใช่ไหมถูกไหมแต่ผมไม่มีใครมากระซิบบอกผมหรอกนะ ผมแค่เดาเอา I could be wrong. <coughs> Okay.
โอเค นั่นก็เป็นความคิดเห็นพี่นิกนะ เพื่อนๆไปฟังกันดูนะครับ ได้ความรู้ เยอะนะครับ ส่วน ผมเองก็อยู่ในสมาชิก ทีม MM นะใน Telegram นะก็ให้ข้อมูลกันเป็นประจำในตรงนั้นนะเพื่อนๆก็ไปจอยได้นะ <coughs> โอเค พูดถึง เมื่อกี้พี่นิกพูดถึงตัว recession นะมีจุดหนึ่งนะมีข้อมูลหนึ่งที่ผม track อยู่เหมือนกันก็คือตัว initial claim นะของทางสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่ง ก็คือเป็น ข้อมูลที่คนไปขอ สวัสดิการเนื่องมาจากการว่างงานนะครับ <coughs> ซึ่งปกติแล้วนั้นเนี่ยตัวเลข จะแตะที่ประมาณ 300,000 นะเราถึงจะเห็น recession เกิดขึ้นนะครับที่สหรัฐอเมริกา ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 200,000 นะต้นๆนะดังนั้น ถ้าอิงตามข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไม่ได้มีความเสี่ยงเยอะถึงขนาดนั้นที่จะเกิด recession แต่อย่างที่พี่นิกบอกก็คือถ้ามันเกิดจริงรัฐบาลไม่ได้นั่งดูเฉยๆนะครับ อย่างที่เราเห็นมาแล้วในปี 2020 ว่าเกิดอะไรขึ้นนะมีการทำ QE แล้วก็ลดดอกเบี้ยนะหลังจากนั้นตลาดพุ่งขึ้น อย่างรุนแรงเลยนะ <coughs> โอเคนั่นก็เป็นคงจะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังวันนี้ครับเนี่ยก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ